ต่อหรือเปล่าต่อครับวายมาครับช่องสามช่องสี่นะ เออ เอาเต็มจอแบบนี้ก็โอ้โหสามหมื่นโอเค
What just happened?
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น หากคนใดมีภาระที่ต้องใช้เงินไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงหรือป้าข้างบ้านก็ได้นะ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะ เออ ไอ้แหยมนะ วันนี้มีทุนหนึ่งหมื่นบาทนะ จะมาซื้อฟรีสปินโชว์นะ เออ เหมือนเดิมเกมเดิมครับอาแปะนะ เกมอาแปะนะ ห้าพันนะครับ เราจะซื้อห้าพันนะ ไปกันโลด เอ้ยห้าตัวว่ะ เราจะหมุนเสี่ยงดวงนะครับทุกคน เออ วันนี้เอามาหนึ่งหมื่นบาทนะ ซื้อไปแล้วห้าพันเหลือห้าพันนะครับโอ้ยแม่งเต็มเต็มเลย ไม่เป็นไร เหลือห้าพัน เออต้องมีเสียงกันบ้างแหละ ไปกันโลด เออ สวยครับ หมุนต่อครับ ไม่รอครับ หมุนต่อครับ สเต็ปผมเหมือนเดิมนะ ข้างบนน่าจะไม่สองก็สามนะ เออ โอเค ผ่านไป มาอีกครับ มาอีก โอ้โห นิ่มๆครับ รอบนี้นิ่มๆ มาอีกไอ้นอน มาอีกครับ มาอีกหรือเปล่า มาอีกหรือเปล่า เออ พอครับ ไปตัวคูณต่อครับ ไปต่อ เออ สวยงาม คูณสิบนะ คูณสิบนะ ตอนนี้จะได้หรือเปล่าได้ เอาอีกที อีกทีที่สุดท้ายจะได้หรือเปล่าที่สุดท้าย เออ ไป เอา อีกทีก็ได้
Always do it on my own, so I gotta get through it.
เง ยเออ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
สวยงาม
Never give up, never slow, till I finally prove it.
มือมัน ลั่นนะทุกคนเมื่อ กี้
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
ว่าจะ คูณสิบสี่แล้วมือมันลั่นไป
Keep my head up when I act,
เออ ไปเรา
head up, that's a fact.
เอ้ย
Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong,
เอ้ย ผ่านไปแล้วครับ
always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.
สามรอบแล้วนะครับ
Push
เออ สวยงามครับ
best, die with no regrets.
เค เป็นตัวไวครับเออ
Live with every breath, see my message start to spread.
รู้เรื่องนี่ครับแบบนี้
And I had so many dreams.
ต่อหรือเปล่า ต่อครับวายมา ครับ ช่องสามช่อง
Then you hit your teens, life ain't really what it seems.
สี่นะเออ เอา เต็มจอแบบนี้ก็โอ้โหสามหมื่น
Try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it.
เค เออ
And the only thing I know is to love what I'm doing.
โอ้โห ดอก นี้
Never give up, never slow, till I finally prove it.
คุ้ม ครับดอกนี้ คุ้ม
Never listen to the no's, I just wanna keep moving.
น่าจะซื้อ ครั้งเดียวแหละ วัน นี้เหมือนเดิมนะน่าจะซื้อครั้ง เดียว
Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah.
เออ มาดูกันวันนี้จะได้
Everything I do, I'm just being genuine, yeah.
กำไรไป เท่าไหร่นะเออ วันนี้จะได้กำไรไป
I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah.
เท่าไหร่นะ เออ
I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
บอก เลย ตอนนี้ไอ้หยามเล่นอยู่เว็บ ยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดนะทุกคน เออ ใครสนใจนะ ผมเอาลิงก์แปะไว้อยู่ข้างล่างนะทุกคน เออ มาเค เคไม่มานะช่องสองนะ สวย ไม่ต่อนะ เคไม่ต่อนะ เออ คิวนะครับ คิวนะครับ อือหือแปดสิบบาทนะ เหลือหกครั้งนะ เออ เอ้ยเออ แปะนอนครับ แปะง่วงเอ้ย แปะง่วงว่ะ เอ้ย เต็มจอดิครับแบบนี้ สองหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบบาทนะ เออ รู้เรื่องนะ ใครสนใจอยากเล่นกับไอ้แยมนะ มาครับ ยูฟ่าเบ็ดหนึ่งหกแปดนะ บอกเลยไอ้แยมเล่นแต่เว็บนี่แหละ ได้กินเหล้าประจำนะ เออ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับผม เออ อ่า เอาอะไรดีวะ กิจกรรมวันนี้ อ่า ใครสนใจนะครับ อยากได้เครดิตฟรี เล่นกิจกรรมก็ได้นะครับผม เออ กิจกรรมวันนี้ก็ ตอนแตกสามหมื่นนะ กี่นาทีนะครับ เออ ง่ายๆนะ คำตอบ แอดไลน์มาหาผมเลยนะครับ เออ มาตอบกันได้เลยนะจ๊ะ ทุกคน เออ วันนี้ก็ ถือว่าคุ้มอยู่นะ กี่บาทเนี่ย เออ หกหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบบาทนะ คุ้มนะครับ เราเอาทุนมาหนึ่งหมื่นบาทนะ เออ สำหรับวันนี้ก็ พอแล้วซื้อแค่สองสามครั้งพอแล้ว เออ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ไปกินเหล้าเหมือนเดิมนะ เออ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ เออ ไว้เจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบายนะ จุ๊บจุ๊บ